ฮัลโหลฮัลโหล ครับก็ จบแล้วใช่ไหม
ยังอาจจะยังจ้ะยังขอบคุณตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะมีให้ขอบคุณยิ่งใหญ่อีกหนึ่งครั้ง
ก็ขอบคุณมากนะครับผมทุกคนนะฮะวันนี้นะครับ มา ร่วมสนุกกันนะฮะ บางท่านอาจจะมาแค่ช่วงนี้นะครับผมหรือว่าบางท่านมาตั้งแต่เช้านะฮะ ทุกคนสำคัญหมดนะครับผมสำคัญสำหรับผมหมดนะฮะขาดแม้คนใดคนหนึ่งนะครับ ก็ มันก็จะแย่ลงนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็ดีได้เท่านี้เพราะว่าทุกคนอยู่จำนวนเท่านี้นะครับผมก็ งงวะ อย่างงงดิ
โอ้ได้เงินแล้วพูดไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวตีตายเลย
ก็ขอบคุณทุกคนมากเอาเป็นว่าสรุปก็คือ การที่ไบร์ทอยู่ทุกวันนี้ได้ก็เพราะว่าทุกคนสนับสนุนนั่นเอง นะครับผม ซึ่งเห็นได้ในงานนี้ด้วยนะฮะหรือว่าคนที่ไม่ได้มานะครับผมก็ไม่เป็นไรนะฮะ ขอบคุณมากจริงๆนะครับผมก็ หวังว่าจะได้รับความสนุกสนานแล้วก็ หากความหายคิดถึง กลับไป นะครับผม ก็รอฝากติดตามผลงานด้วยนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างที่ไว้จะทำต่อจากนี้นะครับผมก็ ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ก็ จริงๆตั้งใจว่าจะทำกับนี่แหละเพื่อนๆนะครับผม เป็นกำลังใจพวกเราด้วยได้ไหมครับ
นี่ อันนี้เป็นคำความรู้สึกนะและความขอบคุณจากน้องไบรท์แล้วนะครับเนื่องด้วยแฟนคลับหลายๆคนเนี่ยบางครั้งก็อยู่ต่างจังหวัดอาจจะไม่ได้แบบใกล้ชิดกับน้องไบรท์กับหลายๆเหมือนหลายๆคนที่อยู่ในกรุงเทพได้เจอแบบบ้างไม่เจอบ้างหรือได้เจอตามแบบเวลาแบบไปทำงานต่างจังหวัดนะครับเราเลยมีช่วงนี้ขึ้นมานะครับสำหรับช่วง
ครับผม
One on One with Bright Idol ซึ่งเราจะเปิดโอกาสนะครับให้ทุกๆคนได้สัมผัสใช้คำว่าสัมผัสได้มีโอกาสใกล้ชิดกับน้องไบรท์ตัวต่อตัวเลยนะครับ ใครอยาก พูดอะไรกับไบรท์ ใครอยาก แสดงความรักอะไร ที่อยู่ในขอบเขต นะครับ ทำได้ในช่วงนี้แน่นอนเชิญทุกท่านเลยนะครับด้านหน้าเดี๋ยวน้องไบรท์จะไปหา ทุกๆคน ทุกๆคนคำว่าทุกๆคนคือไบรท์จะมีโมเมนต์ ให้กับทุกๆคนณเวลานี้ครับ ทุกคนนะครับขออนุญาตเข้าแถวด้านหน้าเลยนะครับ มาด้านหน้าเลยนะครับเดี๋ยวน้องไบรท์จะเดินไปหาทุกๆคนทุกๆคนมีเวลาประมาณคนละ15วินาทีอะไรอย่างนี้นะครับอยากจะพูดอะไรกับไบรท์อยากจะ ขอลายเซ็นอยากจะขอกอดนะครับ ได้ คิดถึงความรักตลอดเวลา5ปี ที่ทุกคนมีให้อยากพูดอะไร แสดงความรักอย่างไร เย้ ไม่ถึงครับ ความ ใช้ได้ไหมครับ อ่ะเดี๋ยว อ่ะไบรท์
ไปครับให้ทุกคนพูด มันจะถึงเฮ้ยไม่เอาเขาไม่กล้าเขาไม่กล้าเอาไว้มามันพูด
โมเมนต์นี้แหละครับ จำภาพวันแรกที่ได้เห็นเด็กคนหนึ่ง เดินตามความฝันของเขานะฮะ กับเวทีนี้ Academy Fantasia ซีซั่นที่ 9 ระยะทางกว่าเกือบ 5 ปีที่ ได้รู้จักกันมา ดีนะครับ พี่ๆทีมงานนะครับ พูดกับกฤษเสมอตั้งแต่คุยกันตั้งแต่แรกๆชอบพูดว่า ปีนี้คนมาน้อยลงกว่าเดิม แต่เราพูดในฐานะคนที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคนที่ไม่ได้คนที่อยู่ข้างนอกในฐานะตัวของกฤษเอง พูดแล้วน้ำตาจะไหลเรารู้สึกได้ ถึงความรัก คนน้อยลงคุณ แต่ความรักมันยิ่งมากขึ้น เฮ้ยนี่เรารู้สึกจริงๆไม่งั้นเราไม่ร้องหรอก คือเราก็เห็นน้องมาตั้งแต่เข้าไง แล้วเราก็รู้ว่าน้องอ่ะเก่งแล้วก็พยายามขนาดไหน กว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ย เราเห็นทุกๆคนที่มาร่วมกัน แล้วให้กำลังใจน้อง กว่า5 ปี ขณะเราเป็นคนนอกเรายังรู้สึกได้เลย ขอบคุณแทนน้องด้วยนะครับ จากใจรุ่นพี่ครับขอบคุณครับ ที่เราร้องไห้กันวันนี้มีความเศร้าๆอย่างเงี้ย ร้องด้วยความตื้นตันนะ กอดกันนี้มันจะไม่ใช่กอดสุดท้ายเพราะว่า เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปใช่ไหมครับ ปีหน้าจะมากอดกันใหม่ เยี่ยม พี่ก้อง AR ก็กินข้าวไม่สนใจคนอื่นเลยนะฮะคนอื่นเขากำลังตื่นเขากำลังอิ่มดื่มด่ำกับความรักที่มีให้ไบร์ท นี่นะครับ พวกคุณทุกคนครับคุณคือกำลังใจสำคัญคุณคือถือว่าเป็นพลังสำคัญ ส่วนหนึ่งนะครับที่ช่วยผลักดันให้เขามาถึงจุดนี้ได้ ครบแล้วนะครับ วนมาถึงนี้เลยนะ
เราจะได้ถ่ายรูปให้ปยาได้ต่อ อยู่กับป้าเพชร
เอาเหรอ อันนี้อยู่กับป้าเพชรเหรอ
อยู่ด้วยกัน
หมอ ร้องไห้นะคนเนี้ย อ๋อ เอาละครับ นอกจากนั้นนะครับ พี่ๆทุกๆคนที่นี่นะครับ คนของไบรท์ทุกๆคน มีความรู้สึกที่จะมอบ ให้กับไบรท์ด้วยครับ
วันพรุ่งนี้ฉันไม่รู้ฉันพร้อมจะอยู่ฉันพร้อมจะตายด้วยรักคนเดียว ไม่ว่าเธอจะเคยเป็นใคร ผ่านอะไรมา ขอจงอย่าเป็นกังวล นี่คือคนของเธอ ไม่ว่าเธอจะเกิดอะไร ต่อจากนี้ไป ฉันจะอยู่ ดูแลเธอ ด้วยคำว่ารักด้วยใจ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไร ต่อจากนี้ไป ฉันจะอยู่ ดูแลเธอ ด้วยคำว่ารักด้วยใจ
เยี่ยมมากครับ อยากพูดอะไร เชิญเลยครับ
ก็ มันประทับใจนะ จากที่ ได้คุยกับทุกคนเมื่อกี้นะครับ ก็ เราสัมผัสได้ว่าแบบ เขารักไบร์ทจริงๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็ ไม่รู้จะพูดอะไรขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณมากนะครับผมที่ ทำเพื่อผมนะฮะ ได้ขนาดนี้นะครับ ทำไมต้องมาคิดถึงไบร์ทนะ ตัวเรายังตลกเลยว่า ทำไมต้องมาคิดถึงกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นแฟนไม่ได้เป็น อะไรกันอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ การที่ทุกคนมีผมอยู่ในใจตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย ผมสัมผัสได้เมื่อกี้เลย มันเป็นกิจกรรมที่ดีมาก นะครับผมได้กอดได้อะไรก็รู้สึกถึง ความรู้สึกของทุกคนนะครับที่หวังดีกับไบร์ท เมื่อสักครู่นะฮะทุกๆคนเลยนะครับก็ ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆนะครับผมอยากใจเลยนะฮะ อยู่กันแค่นี้ก็อยู่กันแค่นี้เรารู้สึก อบอุ่นมาก มันอบอุ่นจริงๆนะฮะ คือ ทุกคนเป็นตัวจริงเป็นคนคุณภาพจริงๆที่แบบ แบบรักเราจริงอะไรอย่างเงี้ยอยู่กันมาได้5 ปีนี่แบบ ไม่ใช่น้อยๆ5 ปีเชียวนะ มัน ขอบคุณที่ยังมีไบร์ทในใจตั้ง5 ปี นะฮะ มีกันตลอดไปนะครับผมสัญญาได้ไหมครับ <laughs> สัญญากันนะ ก็ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมผลงานทุกผลงานนะเรา ตั้งใจจริงๆแล้วก็อยากให้มันประสบความสำเร็จเพื่อทำให้ทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับภูมิใจ นะฮะ จะไม่ทำให้ น้ำใจของทุกคนที่มอบให้ไบร์ทนะฮะต้องผิดหวังหรือต่างนานานะครับผมจะ พยายามตั้งใจ มากที่สุด นะครับผมจะทำให้ดีที่สุดจะทำให้ออกมาดีที่สุดเต็มกำลังความสามารถ นะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เออ ยิ้มเย้มยิ้มเย้มยิ้มเย้
ยังไม่วายอารมณ์ยังไม่วายอารมณ์
มขอเสียงปรบมือให้น้องไบรท์ด้วยครับ ฉันอุตส่าห์นัดเขาให้แบบเก็บแบบจังหวะตึงโป๊ะนิดนึง รักใคร
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
โอเคเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกันนะครับที่โต๊ะนะครับเดี๋ยวรบกวนเดี๋ยวพี่ไก่จัดได้เลยนะครับ
เชิญกลับไปนั่งที่โต๊ะได้เลยนะคะ
นะครับ เดี๋ยวกลับนั่งที่โต๊ะเนาะ ยังไงดีรวมนั่งทานข้าวกันอยู่กับน้องไบรท์นะครับ